วันนี้เราออกมาข้างนอก อากาศร้อนมากทุกคน ร้อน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  ดูแดดข้างนอก โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไปหาน้ำกินก่อนเนาะทุกคนเนาะ หามาแล้วแหละ ได้น้ำอะไรวารุณี ได้อะไรมากินคะวารุณี ดูน้ำอะไร น้ำอะไรทุกคน น้องก็ทำน่ากินมากเลย อะโวคาโดปั่นดู น่ากินไหมคะทุกคน อะโวคาโดปั่นเย็นๆ ชู สุดยอด อะโวคาโดปั่นค่ะวันนี้ เรามาชิมรสชาติอะโวคาโดปั่นกัน เดี๋ยวนะขอหนีบก่อนนะทุกคน หาหลอดกัน ก็ลงไปนะคะ นี่ ทิ่มลงไปแล้วหลอด
อะไรได้แอปเปิลเขียวเลยแบบ
จะมันๆหวานๆค่ะ
สิบห้าบาทเลยจ้ะ
รสชาติมันๆหวานๆ พิมพิไลได้น้ำอะไรคะ
แอปเปิลเขียว
พิมพิไลก็
แอปเปิล
พิมพิไลกลัว กลัววารุณีเขียวกว่า พิมพิไลก็ยังได้เขียวมาเหมือนกัน <laughs> วันนี้อากาศร้อนเดี๋ยวออกมาทำงานอากาศมันร้อนนะทุกคนดู วารุณีกับพิมพิไลก็เลยพากันไปหาน้ำมากิน น้ำเขียวเหมือนกันทั้งคู่ พิมพิไลเขาบอกว่าแอปเปิลเขียวเป็นไงคะ แอปเปิลเขียว ว้ายเวียดนามสั่นวะ
เย็นเย็น
พิมพิไลบอกเย็นๆ ของวารุณีวารุณีบอกมันๆ พิมพิไลบอกเย็นๆ น้ำใครเป็นน้ำใครทุกคนดู น้ำพิมพิไลบอกเย็นๆ วารุณีบอกมันๆ
มันมาหวานเนาะ
มันก็ มัน มัน มันก็ไม่ถือว่าไม่ มันก็ไม่ถือว่ามันจะจืดเนาะ แต่ว่ามันก็หวานพอดีพอดีเหมือนกินผลไม้ เหมือนกินอะโวคาโดปั่นอย่างเงี้ย พอดีพอดีค่ะทุกคน มาค่ะ กินน้ำผลไม้ด้วยกันกับวารุณีและพิมพิไลค่ะ แต่วันนี้เรามีของหวานด้วยนะ ของหวานคืออะไรพิมพิไลมาดูหน่อยสิ กินอะไรคะของหวานพิมพิไล พิมพิไลมีของหวานนะให้ เปิดฝาให้เนี้ย
กินได้ปะ
ทุกคนดู ชิฟฟองมะพร้าวอ่อน เด้งเด้งดึงดึงโอ้ยใจ เด้งเด้งดึงดึง มาค่ะ กินด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ วารุณีและพิมพิไลขออนุญาตดื่มน้ำแล้วก็กินเค้กก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ